สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับการรีวิวปั๊มน้ำอัตโนมัตินะครับจากเมื่อคราวที่แล้วนะครับเรารีวิวปั๊มอัตโนมัตินะครับแซบเหมือนกันรุ่น พี เอส หนึ่งสามห้า ไปนะครับได้รับกระแสตอบรับที่ค่อนข้างดีนะครับวันนี้เราเลยจะมาแนะนำอีกรุ่นหนึ่งครับเป็นแซบเหมือนกันเป็นอีกโมเดลหนึ่งครับรุ่น GA สองร้อย ครับเป็นปั๊มอัตโนมัติแบบปั๊มเปลือยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกล่องกันเลยครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอ่าขออนุญาตเปิดกล่องนะครับ เปิดกล่องมาก็จะมีคู่มือนะครับแล้วก็ใบรับประกันนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะออกมาจากกล่องนะครับมาให้ดูครับ สำหรับปั๊มน้ำแซบนะครับรุ่นนี้นะครับ GA สองร้อย จะเห็นว่าตัวเล็กๆแบบนี้แต่สเปคไม่ธรรมดาเลยนะครับ ด้วยสเปคมอเตอร์นะครับสามร้อยเจ็ดสิบวัตต์นะครับแล้วก็ flow การส่งน้ำครับจะอยู่ที่สามสิบสองลิตรต่อนาทีครับก็จะเห็นว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับและสามารถส่งสูงได้ถึงสามสิบสองเมตรนะครับตัวนี้ อ่ะโอเคตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับว่าปั๊มน้ำตัวนี้ต่อทดสอบแล้วน้ำจะแรงขนาดไหนนะครับอ่ะไปดูกันเลยครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ตรงที่ทดสอบเครื่องนะครับแรงดันน้ำครับเราจะมาดูกันว่าปั๊มน้ำอัตโนมัตินะครับแซบโมเดล GA สองร้อย นะครับจะทำแรงดันได้ดีขนาดไหนนะครับอ่ะอันนี้เราจำลองที่ การดูดน้ำนะครับอ่ะดูดในถังน้ำแล้วก็มีหัวก๊อกสองหัวนะครับอ่ะลองมองเปิดก๊อกแรกกันดูนะครับอ่า ต้องบอกก่อนนะครับว่าปั๊มน้ำแซบตัวนี้นะครับเป็นปั๊มแบบแรงดันคงที่นะครับ อ่าเปิดก๊อกที่สองครับก็จะแรงดันเท่ากันทั้งสองก๊อกนะครับตัวนี้นะครับมอเตอร์สามร้อยเจ็ดสิบวัตต์นะครับทำแรงดันได้ขนาดนี้นะครับถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับแล้วก็ flow น้ำจริงๆนะครับจะอยู่ที่สามสิบสองลิตรต่อนาทีนะครับ แล้วก็ส่งสูงถึงสามสิบสองเมตรนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ flow น้ำจะแปรผันตามระยะส่งสูงนะครับเสมอนะครับ อ่าที่สำคัญนะครับสำหรับใครที่ซื้อปั๊มน้ำไปแล้วแล้วเปิดใช้งานนะครับน้ำไม่ไหลตัวนี้นะครับจะเป็นจุกเติมน้ำนะครับ นี่ครับก็ให้เปิดออกนะครับค่อยๆขันเกลียวออกแล้วก็เติมน้ำให้เต็มนะครับแล้วก็ปิดฝาหลังจากนั้นก็เปิดปั๊มใช้งานรอสักครู่ปั๊มน้ำก็จะดูดน้ำขึ้นมาให้เราใช้งานได้เลยครับ ก็หลังจากที่เมื่อสักครู่นี้เราเปิดทดสอบแรงดันสำหรับปั๊มน้ำอัตโนมัติแซบนะครับโมเดล GA สองร้อย นะครับตัวนี้มอเตอร์สามร้อยเจ็ดสิบวัตต์นะครับปริมาณน้ำสามสิบสองลิตรต่อนาทีเนาะก็จะเห็นได้ว่าน้ำแรงพอสมควรแล้วก็สำหรับการใช้งานภายในครัวเรือนเนี่ยผมว่าถือว่าเพียงพอนะครับสำหรับการใช้งานทั่วๆไปเนาะสำหรับใครที่มีคำถามหรือว่าอยากให้แนะนำสินค้ารุ่นไหนเพิ่มเติมก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ